ในช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ กระเช้าของขวัญปีใหม่ เป็นอะไรที่ฮอตฮิตกันทุกปีนะคะ
ค่ะ
และแน่นอนว่าพอมีการจัดกระเช้าของขวัญปีใหม่นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าแอบแฝงพวกของกินที่หมดอายุแล้วก็มีนะคะ
อืม ค่ะ
แบบนี้นะคะก็เลยต้องมีการลงพื้นที่ตรวจสอบกันหน่อยนะคะะไปดูกันที่กาฬสินธุ์กันค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ร่วมกันตรวจกระเช้าของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่จังหวัดค่ะเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะที่จะมีที่จะมีการซื้อกระเช้าของขวัญสินค้าและบริการในช่วงนี้ค่ะ นายสำเริงม่วงสังค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ทำการปกครองจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ที่วางจำหน่ายอยู่ในห้างสรรพสินค้าในพื้นที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะพบว่าผู้ประกอบการแต่ละรายนะคะได้มีการปฏิบัติตามประกาศของคณะกรรมการว่าด้วยฉลากเรื่องลักษณะของสินค้าที่ควบคุมฉลากพอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อย่างเคร่งครัดค่ะทั้งการแสดงรายละเอียดของสินค้านะคะที่นำมาบรรจุในกระเช้าโดยมีการระบุชื่อประเภทหรือชื่อชนิดของสินค้าแต่ละรายการและแสดงราคาจำหน่ายที่ชัดเจนและไม่มีการนำสินค้าที่ไม่มีคุณภาพหรือว่าหมดอายุมาจัดใส่ในกระเช้าค่ะ
ด้วยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ก็ได้มีข้อสั่งการให้จังหวัดลงพื้นที่ตรวจสอบ และขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการที่จำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่ ได้ปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากในเรื่องลักษณะของสินค้าที่ควบคุมฉลาก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ผู้ประกอบการค่ะ ได้แสดงรายละเอียดของสินค้าที่นำมาบรรจุในกระเช้าของขวัญปีใหม่ต้องระบุชื่อประเภท หรือว่าชนิดของสินค้าแต่ละรายการค่ะ
อืม
โดยต้องแสดงราคาจำหน่ายที่ชัดเจน เพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้บริโภคในการเลือกซื้อกระเช้าของขวัญปีใหม่ และเพื่อเป็นการป้องกันการฉวยโอกาสในการจำหน่ายสินค้าเกินราคาค่ะ หรือว่าเป็นการป้องกันที่จะ
อืม
เป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพหรือว่าหมดอายุ หากผู้ประกอบการคนไหนนะคะ ฝ่าฝืนก็มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
โอ้โหนี่นะคะตรวจสอบกันแบบแกะตรงนี้เลย
ใช่
เรียกได้ว่าแกะซีลพลาสติกออกเลยนะคะว่าแม้จะจัดกระเช้าอย่างสวยงามแล้วนะคะก็แกะตรวจกันตรงนี้เลยนะคะว่า
แล้วก็ดูวันหมดอายุเลยนะคะ
มีหมดอายุหรือเปล่านะคะได้คุณภาพหรือว่าราคาถูกต้องตามที่ระบุไว้หรือไม่นะคะนี่ถือว่าเป็นการลงพื้นที่อย่างใกล้ชิดมากๆนะคะเพื่อรักษาแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคนะคะเวลาที่คือถ้าเกิดเราซื้อไปคือคนซื้อนี่ก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ ใช่ เพราะว่าไม่ได้แกะอ่านนะคะ
ใช่แล้วพอถ้าเราไปมอบให้คนรับเปิดมาจะกินอ้าว หมดอายุงี้มันก็เสียความรู้สึกนะคะ
อืม
แทนที่จะส่งมอบความสุขกลายเป็นส่งมอบความทุกข์ไปซะงั้น
ใช่ค่ะ ใช
<laughs> อย่างไง่ ก็ดีค่ะ ก็คือถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ ในช่วงนี้เห็นไหมคะว่า
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องของการเดินทางหรือว่าการเตรียมงานจัดงานในช่วงปีใหม่อย่างเดียว เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความใส่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ จะได้มีความสุขรอยยิ้ม แล้วก็เดินทางปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะ